ธรรมนี่ เมื่อเราฟังแล้ว เราต้องคิดตามไปด้วย ครึกครองตาม คือ มันเป็นของลึกนั่นแหละ ถ้าเราไม่ตรึกตรองตามไปแล้ว เรามัน มองไม่เห็นความสำคัญของธรรม คือมันนึกว่าของ ไม่รู้เอาอะไรมาพูด ของ ง่ายๆของ บางทีว่าของง่ายๆบางทีอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง อย่างนี้ไปเลย เพราะขาดการตรึกตรอง มีอยู่ว่าที่พระพุทธองค์ กล่าวไว้ เป็นข้อเปรียบเทียบ ในเมื่อเราเป็นผู้ศึกษาเป็นผู้ปฏิบัติ ย่อมจะใกล้ตัวหนาเหตุผล เราควรจะอยู่ในทางไหนในพวกไหน พระพุทธองค์กล่าวว่า มันมีสิ่งที่ไกล กันที่สุด มันมีสิ่งที่ไกลกันนั้นมีอยู่ สี่อย่าง มันไกลกัน คือทำอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่ถึงกัน คือ ข้อข้อที่หนึ่งก็คือว่า ฟ้ากับดิน ใครขึ้นไปถึงฟ้าบ้าง อย่างเครื่องอากาศยาน เครื่องบิน ต่างๆหรือตลอดถึงจรวดมันก็ขึ้นไม่ถึงฟ้าสักที มันก็ไม่ถึงหรอก ที่ว่าจรวด อวกาศต่างๆที่ไปดวงจันทร์ดวงอะไรก็ตาม ไม่ถึงฟ้า ถึงไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ถึงหรอก โลกไอ้แผ่นดินนี่ก็อยู่ในโลกนี่ก็เห็นอยู่แล้ว พระองค์ว่าไกลกัน ให้เรานึกว่าแล้วมาเกี่ยวกับทำอะไร นี่เราเราอย่าเพิ่งคิด เรานึกถึงสภาพความเป็นจริงอย่างนั้น ตามธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็คว้าก็เหมือนกัน บางคนอาจจะนึกว่า ใครเอาลูกโป่งใหญ่ไปครอบไว้นะมึง จึงเห็นเป็น โค้งเป็นลูกกระทะครอบโลกเลย ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ถึงเราจะ ขึ้นไปพ้นโลกสูงสักเท่าไรเท่าไรก็ตาม มันก็จะมองเห็นครอบอยู่อย่างนั้น คำว่าฟ้า ที่เราเห็นเป็นสีเขียว ครามอ่อนๆนกที่ไม่มีก้อนเมฆ ความจริงมัน สภาพของความสุดสายตาเราเท่านั้น คือเป็นอากาศที่ว่างแต่ว่าสายตาของเรามอง สุดได้แค่ไหน สายตาของเรามีระยะการมองได้ไกลจำ จำกัดไม่ใช่มองได้ เป็นหมื่นไมล์พันไมล์หรือพันกิโลไม่ใช่ มองได้จำกัด ถ้ามันสุดสายตาของเราที่จะมองได้แค่ไหนอันนั้นแหละเป็นฟ้า แล้วฟ้าก็ไม่ได้เป็นวัตถุ ไม่ได้เป็นภาชนะอะไร เห็นมันโค้ง เป็นรูปกระทะ ไปทางไหนมันก็โค้งอยู่ทางนั้นแหละ เพราะโลกของเรา เราอยู่ในโลก มันสุดสายตามองไปทางตรงนี้ก็สุดสายตาแค่ไหน เป็นมองไปเหมือนมีถนนที่ตรงที่สุด เราก็สามารถมองได้ แต่พอไปมองในทะเล ที่มันเรียบราบ เราอยู่ริมฝั่ง เรามองไปจนสุดลูกตาอ้าวฟ้าเราครอบอยู่บนทะเลแล้ว ฟ้ามันครอบทะเลอยู่ครอบมหาสมุทร นี่ไกลกัน ฟ้ากับดินไกลกัน นี่ข้อที่สอง ต้องกล่าวว่า ระหว่างอาทิตย์อุทัย กับอาทิตย์อัสดงคต คือพระอาทิตย์ขึ้น กับพระอาทิตย์ตกมันจะพบกันได้หรือ มันติดกันได้เมื่อไหร่ล่ะ ตอนเช้าก็พระอาทิตย์ขึ้น ตอนเย็นก็พระอาทิตย์ตก เพราะโลกมันบังดวงอาทิตย์ไว้ ก็เรียกว่าไกลกันไหม ไกลกัน มันพบกันไม่ได้ มันจบกันไม่ได้ มาถึงกันไม่ได้ อันนี้ ประการที่สาม ฝั่ง นี้ กับฝั่งโน้น ของมหาสมุทร เช่นมหาสมุทรในโลกที่ใหญ่ที่สุด ที่อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทยเรา เรียกว่ามหาสมุทรแปซิฟิกตามภาษา ของชาวตะวันตก มหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรแอตแลนติกมหาสมุทรอาร์กติกแอนตาร์กติกอะไรกัน อยู่ขั้วเหนือขั้วเหนือขั้วใต้ แอตแลนติกเป็นระหว่างยุโรปกับอเมริกา เป็นแอตแลนติก อินเดียกับ แอฟริกานี่ ตั้งแต่ต่อต้อง เส้นเขตแดนลงอยู่ที่ ตรงไปจากสิงคโปร์ลงไปนั่นแหละ ไปทางทิศตะวันตก ของสิงคโปร์แล้วก็เป็น มหาสมุทรอินเดีย ตอนจะมองตรงไหนมหาสมุทรแต่ที่ใหญ่ที่สุดคือแปซิฟิกแปซิฟิก มันถึงกันได้เมื่อไหร่มันมองเห็นได้เมื่อไหร่มองไม่เห็น ที่มันไกลกัน แล้วมันถึงกันไม่ได้ จะมาพบจบกันก็ไม่ได้ นี่สามอย่าง อันนี้อันที่สี่นี่ พร้อมกล่าวว่า สัตตบุรุษ กับอสัตตบุรุษ ไกลกันยิ่งกว่าทั้งสามนั่นอีก ระหว่างคนดีกับคนชั่ว คนพาลกับสัปบุรุษ คือคนพาลคนชั่ว ก็แสวงหาแต่ความชั่วความพาล บาปบุญไม่รู้ทั้งสิ้นบาปบุญคุณโทษสิ่งต่างๆไม่รู้ทั้งสิ้น กูจะทำของกูพักเดียวเอาตามความพอใจ เพื่อให้ได้มาก็แล้วกัน ฝ่ายสัตบุรุษ ไม่เอาไม่ทำอย่างนั้น รู้ว่านี่บาป นี่นี่เป็นบาปนี่เป็นนี่เป็นบุญ เป็นชื่อว่าบาปไม่ทำ แต่นี่ถ้าใคร เป็นสัพพุรุษ บาปก็ทำบุญก็พันก็ทำเขาไม่เรียกว่าสัพพุรุษ หรือสัตบุรุษเขาไม่เรียกเขาไม่เรียกอย่างนั้น มันเป็นพาลชนไปแล้วนะ สัตบุรุษหรือบัณฑิตหรือนักปราชญ์ พวกนี้ เป็นผู้ที่ตื่นแล้ว เรียกว่าเป็นผู้ อยู่ในกระแสของธรรมแล้ว รู้จักธรรมแล้ว รู้จักศีลแล้ว ดังนั้นในโลกนี้ มันอสัตบุรุษ มันมากกว่า บุรุษ สัตบุรุษ แต่พระองค์กล่าวว่า สัตบุรุษนี้ มันมีมาก สัตบุรุษนี้เป็นของจริง เป็นความจริง โลกจะอยู่ยืนไปเท่าไหร่ ธรรมของสัตบุรุษนี้ ก็ยังอยู่กับโลกตลอดไป ไม่มีใครทำลายได้ ส่วนอสัตบุรุษนั้นมีผู้ทำลายได้ตลอดเวลา คือมนุษย์ ทำไม่ได้เทวดาก็ทำได้หรือธรรมชาติทำได้ลงโทษได้ เช่นที่เราเห็นอยู่ เป็นประจำ ผู้ที่ทำความชั่ว ถึงแม้จะมียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำแหน่งหน้าที่ ยิ่งใหญ่ประการใดก็ตาม แต่แล้วก็ถูกตัดมือตัดเท้า ด้วยกฎหมายของบ้านเมือง ด้วย เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองทำการปราบทำการปราม เผาเสียบ้างระเบิดเสียบ้างจนป่นปี้หมด จนตั้งตัวไม่ได้ การพวกอาสัตบุรุษ เจอเขาอย่างนั้น แต่สัตบุรุษผู้ประกอบสัมมา อาชีพ ไม่ถูกอย่างนั้น มีการมีแต่การได้รับความส่งเสริม เพราะ สิ่งที่จะทำไปเป็นของบริสุทธิ์ เป็นของเย็น ไม่เป็นการเบียดเบียนผู้ใด ตนเองเป็นผู้ จัดสรรจัดหาเป็นผู้คิดเป็นผู้ทำเป็นผู้สร้าง ก็ ด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยทุนของตนด้วยทุนทรัพย์ของตน ด้วยสติปัญญาของตน จนเป็นปึกเป็นแผ่น ใครจะไปทำลายได้ แต่กระนั้นก็ตาม ที่พวกเป็นอาสัตบุรุษที่แฝงอยู่ในสภาพของสัตบุรุษ ก็คือพวกที่ว่าที่เขาเรียกว่า โจรผู้ดีก็ได้ หรือผู้ดี อะไรเขาเรียก มันเรียกไว้อย่างภาษาโลก คือปิดบังใบ ต่อหน้า แต่ชุมชน เป็นผู้ดี พูดจาอ่อนหวาน เข้าสังคมชั้นสูง มีฐานะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ด้วยเงินทองที่ได้มา ในทางทุจริต เข้าสังคมชั้นสูง แต่หลังจาก ล้วนแต่อาชีพที่ โสโครกทั้งสิ้น เช่นตั้งบ่อนการพนัน ค้าของเถื่อน เหล่านี้ จึงร่ำรวยขึ้นมา แต่ตนเองก็มีเกียรติมีตำแหน่งมีหน้าที่ อยู่ในการงาน หรือจะเป็นพ่อค้าประชาชนธรรมดา ก็อาศัยแอบอิง เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ เป็นเกราะ ป้องกันตน ด้วยให้สินจ้างรางวัล หรือตอบแทนเป็นเงินก้อนใหญ่ มีเรื่องต่างๆ ทีนี้ระหว่าง คนที่เป็นปุถุชนนี้ ยังเป็นผู้โลภ ยังเป็นผู้มีความโลภ นั้นสิ่งใดที่เขา นำมายื่นให้ถึงมือโดยไม่ต้องลงทุนลงแรง โดยโดยมิดชิดไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นไม่มีใครพบก็ยอมรับเอาได้โดยสะดวก แต่ความลับไม่มีในโลก มันก็กระจายออกไป ต้องมีผู้รู้ผู้เห็นผู้ไม่ผู้ไม่เห็นแต่ก็มีผู้รู้ หรือ ผู้ไม่เห็นผู้ไม่รู้ตัวเองแหละ เป็นผู้ขยายผู้ที่ใกล้ชิดรู้ แล้วมันก็รู้ต่อๆกันไป เพราะธรรมชาติของมนุษย์นี้มันชอบโอ้อวด เมื่อได้อะไรมา มีอะไรมาก็ชอบโอ้อวด ถึงไม่บอกตรงๆก็ต้องพูดเป็นในให้ผู้อื่นเข้าใจ ว่าได้มา โดยวิธีนั้นๆ นี่ ขึ้นชื่อว่าสัตบุรุษกับอาสัตบุรุษ มันไกลกันยิ่งกว่า ที่ว่าคว้ากาดิน ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นของมหาสมุทร อาทิตย์อุทัยอาทิตย์อัสดงคตที่ว่าไกลแล้ว ไอ้นี่ไอ้พวกสองพวกนี้ บุคคลสองจำพวกนี้ยังไกลกว่ากันอีก นี่เราผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นพวกสัตบุรุษไม่ใช่อาสัตบุรุษ จึงไม่ต้องมี ไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวล ว่าตนจะเป็นผู้ ได้รับ ความทุกข์ความยากลำบาก ในอนาคต ขอให้ยึดมั่น อยู่ในคุณธรรม ในศีลในธรรมอันดีงาม ทางนี้ ก็ย่อมเป็นเกราะ ป้องกันภัยอันตรายให้แก่เราได้ อยู่เอง แต่ก็มีอยู่อันที่ว่าเรา จะแก้ไม่ได้ก็คือว่า คนเราทุกคนมีกรรมเป็นของตน กรรมดีและกรรมชั่ว ในชาตินี้เราเกิดมาได้พบ พระสงฆ์ได้พบพระธรรม เราไม่ได้ทำจริง ทางชั่ว ทางบาป แต่ว่าอดีตชาติเคยทำมาเพราะเราห่างไกล จากบัณฑิต ห่างไกลจากนักปราชญ์ ห่างไกลจากสัตบุรุษ มันก็ไปทำ นี่ฉะนั้นกรรมอดีตอาจจะมาให้ผลในชาตินี้ก็มีบ้างเหมือนกัน อันตหากว่า ในเมื่อเราทำความดีทำแต่บุญอยู่ แต่เผอิญ มีได้รับผลกรรมอันหนึ่งอันใดที่มาทำให้เราได้รับความลำบาก เราได้แก้ไข อย่างเต็มสติกำลังแล้ว แต่ว่า แก้ไม่หลุด สิ่งนั้นเราก็ต้องยอมรับว่านี่มันเป็นกรรมเก่าของเรา เราอย่าไปโทษอื่นโทษ ให้เห็นให้คิดเห็นว่าเป็นกรรมต้องยินดีรับกรรม ที่พระพุทธเจ้า สอนว่า ทานทั้งหมดทานต่างๆที่ทำนั้น ทานที่เป็นอามิส ก็ตามมีบุญมีอานิสงส์มาก ผู้ที่ทำติดต่อกันเป็นประจำ ก็ทำให้ เมื่อสิ้นชีพจากโลกนี้ไปแล้ว ในอนาคต ของ การจุติก็จะต้องไปเกิด ในเทวโลก เฉพาะทานที่เป็นอามิสนั่นแหละ เป็นเหมือนพระอินทร์ที่สร้างศาลาสร้างบ่อน้ำสร้างสะพาน สร้างถนน ด้วยสหายรวมแล้วสามสิบสามคน ก็ได้ไปเสวย สุขบนสวรรค์เป็นพระอินทร์อยู่ถึงปัจจุบันที่เรียกว่ามัคควานมัคควาน ก็เพราะทานนั่นเอง แต่ว่าศีลก็ต้องมีประกอบแต่ทานเป็นใหญ่ ทีนี้ที่ว่าที่จะให้เรา มีสุคติที่สูงแน่ๆแล้ว คือจะก้าวไปถึงพระนิพพานได้ด้วย คือการที่เราอภัยทาน การที่เรางดเว้น จากปาณาติบาตงดเว้นจาก อทินนาทานคือลักทรัพย์เว้นเว้นงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร คือการ ประพฤติผิดในกามคุณของผู้มีเจ้าของ การมุสาวาท คือการพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเหลวไหล การดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สิ่งทั้งหมดนี้ ถ้าเรางดเว้นได้ เสียเด็ดขาด ก็เท่ากับเราเป็นผู้อภัยทาน ให้แก่สัตว์ทั้งหลาย คือถ้าเรางดเว้นทั้งสี่อย่าง ทั้งห้าอย่าง สี่อย่างนั้นล้วนแต่เบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนสัตว์อื่นทั้งสิ้น ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดมุสา ล้วนแต่เบียดเบียนผู้อื่นทั้งสิ้น ทางกายสามอย่างทางวาจาหนึ่งอย่าง แต่นี้การที่จะกระทำผิดทำชั่ว ในสี่ประการนั้นก็อยู่ที่ข้อสุรา คือเมื่อดื่มสุราเมรัยเข้าไปแล้ว ความมึนเมาเกิดขึ้นแก่ร่างกายของตน ให้คุมสติไม่อยู่ ยึดสติคุมจิตไว้ไม่อยู่ จะติดขาด ประมาทเลินเล่อ คนดีๆเมื่อไม่กินเหล้าเป็นคนดี เหมือนผ้าพับไว้เป็นคนเรียบร้อย ไปสังคมกับคนชั่วคนที่กินเหล้า อดไม่ได้ก็ไปกินกับเขาด้วย เมื่อกินแล้วเพื่อนเขาก็พาไปปล้น ก็เลยไปกับเขาด้วย ไปยืนอยู่เฉยๆหาได้ทำอะไรไม่ แต่เวลาถูกจับก็ปล่อยถูกจับไปกับเขาด้วย ตกลงว่าได้อะไร นี่ก็ ปล่อยต้องติดคุกไปกับเพื่อน โดยใช้เหตุ ความประมาท เกิดขึ้น นี่การอภัยทานแก่สัตว์ทั้งหลาย สำหรับวาจานี้ คือถ้าเรา เป็นผู้รักษาตัวของเราว่า ตัวเรานี่มันก้อนหินก้อนดินดีๆนี่เอง ใครจะ ฆ่าเรา ใครจะตีเรา ใครจะทมถมน้ำลายรดศีรษะเรา ใครจะเอาโคลนสาดเรา ใครจะด่าเรา ใครจะนินทาเรา ใครจะใส่ร้ายป้ายสีเรา ใครจะอิจฉาเรา ถ้าเราเฉยก็ได้ ไม่โต้ตอบ ก็เรียกว่าเราอภัยทาน ให้แก่สัตว์ทั้งหลาย และเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์ นี่ ธรรมของสัตบุรุษย่อมเป็นเช่นนี้ พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าอภัยทาน พระองค์สรรเสริญยกย่องมาก แล้วคนเราทุกๆคนที่เกิดมาในโลก ถ้ารู้จักการมีอภัยทานคือรักษาศีลห้าได้ มันก็เท่านั้น เป็นประเสริฐสุด เรียกว่าเป็นมนุษย์ อันแน่แท้ เป็นสัตว์ประเสริฐของโลก แต่ที่นี้ที่ทำไม่ได้ เพราะเกิดผิดที่ ปฏิปฏิรูปเทสวาสะไปเกิดผิดที่ ไปเกิดอยู่ในหมู่บ้านของคนพาล ซึ่งทั้งหมู่บ้านล้วนจะเป็นคนชั่วคนพาล เราเสวนาสังคมกับเขา ตั้งแต่เล็กจนโต ได้รับอบรมได้รับเยี่ยงอย่าง จากพวกพาล มันก็พลอยเป็นพาลกับเขาด้วย เช่นที่สุภาษิตว่า คบพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ผลนั้นก็หมายความว่าผลดี ไม่ใช่ผลชั่ว นี่เราเมื่อเป็นผู้ศึกษา คือที่รักษาสิกขานี่แหละเรียกว่าเป็นผู้ศึกษาอยู่ ผู้บวช ก็เป็นผู้รักษาสิกขาผู้ปฏิบัติธรรมก็เป็นผู้รักษาสิกขา สิกขาก็คือการศึกษา เรากำลังศึกษาอยู่ สิกขาเป็นภาษาบาลี ศึกษาเป็นภาษาสันสกฤต หมายความเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตาม แต่เป็นภาษาไทย ทีนี้เรา ฝึกฝนอยู่อย่างนี้เรามาเกิดอยู่ได้พบบัณฑิตมาอยู่กับบัณฑิต เราก็ยอมอบรม บ่มนิสัยของเราให้เป็นไปอย่างบัณฑิต ให้รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปแล้ว เราก็รู้จักทำแต่ความดีคือบุญ อันเป็น เราสร้างสวรรค์ ไว้ ในมนุษย์อยู่แล้ว เราอยู่ในมนุษย์เมื่อเราไม่เบียดเบียนผู้อื่น ผู้อื่นถึงจะเบียดเบียนเรา มันจะเบียดเบียนได้ตลอดกาลที่ไหนในเมื่อเบียดเบียนเรา เราก็มีหนทางป้องกันต่อไอ้พวกพาลทั้งหลายบ้านไม่แข็งแรงก็ทำให้มันแข็งแรงเสีย ป้องกันโจรผู้ร้ายได้ มันก็เบียดเบียนไม่ได้ ทีนี้เมื่อเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นศัตรูมันก็ไม่มี คนเราไม่สร้างศัตรูเสียอย่างเดียว ภัยอันตรายต่างๆมันก็ไม่เดือดร้อนไม่มีมาแพร่พาน ศัตรูไหนๆในโลกนี้ จะเป็นเสือจะเป็นงูจะเป็น สิงโต จะเป็นสัตว์ร้ายชนิดใดก็ตามที่ว่าดุร้ายแล้ว ไม่ดุร้ายเท่ามนุษย์ด้วยกัน ดุร้ายที่สุด ไอ้พวกสัตว์ต่างๆ ที่มันจะเบียดเบียนมนุษย์ เพราะมันระวังภัยป้องกันตัวมันหรอก เสือตามธรรมดานะมันจะมันจะกัดคนง่ายๆมันจนตรอก มันถึงจะกัด ถ้ามันมีทางหลีกได้ มันก็หลีกไป หรือว่ามันอดอยากลำบาก มันไม่มีอาหารกิน มันก็เอาเหมือนกัน ตามธรรมชาติของมันมันก็กินพวกเนื้อพวกสัตว์อื่น แต่ทีนี้เมื่อมันอดอยาก เพราะ สัญชาติของเสือ มันต้องกินของสดต้องกินเนื้อสด เนื้อที่ตายไม่ใหม่ เนื้อยังไม่เน่าไม่เปื่อย มันต้องมันต้องกินอย่างนั้นแต่เมื่อพบมนุษย์มันก็อาจกัดได้ แต่มนุษย์ที่ถูกเสือกัดนั้นก็ต้องเป็นกรรมเหมือนกัน เพราะว่าอดีตชาติเบียดเบียนเขามานั่นแหละ มันถึงจะเจอเขาอย่างนั้น ขึ้นชื่อว่าเสือไม่กัด ในชาติปัจจุบันนี้อาจารย์ก็เคยผ่านเคยพบมาแล้ว คือไปเที่ยวกลางคืน ไปคนเดียว ฝนก็ตกพรำๆอยู่ทางภาคใต้จังหวัดยะลาโน่น ห่างจากที่พักที่พักแปดกิโลเมตร เดินไปด้วย มีอาวุธเพียงอย่างเดียวดาบญี่ปุ่นซามูไรเล่มสั้นๆ ของนายสิทธิ์ เล่มหนึ่งถือไป ไปทุกคืน พอสามทุ่มแล้วไปตีห้ากลับ มีอยู่คืนหนึ่ง มันรู้สึกว่า เหม็นฉุน เลยก็นั่งลงครับฝนก็ครึ้ม แล้วก็ตกปล่อยๆด้วย ไฟก็ไม่มี ก็นั่งลงบนข้างถนน ไอ้รถราไม่มีกลางคืนที่นั่น แล้วก็ มองก็ไม่เห็น แต่ก็เดิน ท่องพุทธคุณบ้างท่องคาถาที่เคยเรียนไว้บ้าง เรื่อยมา จนถึงที่พัก ด้วยความสงสัย ว่า มันใกล้ที่พักแล้วตอนนั้น ว่า มันมีอะไรเหม็นสาบร้อนๆตอนเช้าก็เลยพอ รุ่ง ก็เดินลงไปดู ตามทางที่เราเดินมาเพราะข้างๆถนนน่ะ มันมีเป็นทรายเป็นอะไรมีอยู่ ถนนลาดยาง ทางเช้าเดินไปดูที่ไหนได้ รอยเท้ามันเกิดกับชาม ชามแกง สองตัว เสือ แม่มันตัวหนึ่ง ลูกเดินตามหลังตัวหนึ่งด้วย ห่างกับที่อาจารย์เดินประมาณ สิบเมตร เท้าของเราก็ไปข้างหน้ามันก็เดินตามเท้าย่ำตามเท้าเรามาด้วย นั่นถ้าอาจารย์สร้าง บาปไปแต่อดีตชาติเชื่อว่าป่านนี้มัน กระดูกก็ไม่รู้อยู่ไหน แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่เอาอีกไม่ไม่เที่ยวอีกกลางคืนเลิก นี่คือว่าเป็นประวัติเหมือนกันเล่าให้ฟังแต่ว่า เพราะในชาตินี้อาจารย์ก็ไม่เบียดเบียนใครนั่นแหละ การเบียดเบียนผู้อื่นไม่มีไม่ทำ ไม่ทำโดยขาด เขาเบียดเบียนเราเบียดเบียนได้ไป หลีกอย่างเดียวหนีอย่างเดียว อันเราทุกคนผู้ปฏิบัติตาม จงยึดอยู่ ในเบญจศีล ถือว่า เป็นการอภัยทานที่ยิ่งใหญ่อย่างที่พระเจ้าพระพุทธเจ้าสรรเสริญ แล้วก็ สุคตินั้นเป็นที่หวังได้แน่ แล้วก็เป็นขั้นต้นเป็นขั้นสำคัญของบันได ที่เราจะเดินให้ถึงพระนิพพาน สำหรับภิกษุสามเณรผู้รักษา วินัยรักษาศีลสูงขึ้นไปก็ยิ่งมียิ่งมีบุญมาก ทีนี้เมื่อมาบวชมาเรียน อยู่ในสำนักมาปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว เมื่อออกไปสู่บ้านครองเหย้าครองเรือน ประกอบอาชีพ ถ้าไม่โง่เง่า งมงาย ก็ คงจะรู้จัก เอาธรรม เอาศีลเอาธรรมนี้ไปใช้กับตนเอง อยู่จนจนตลอดไป นอกจากจะเป็นเกราะป้องกันภัยอันตรายแก่ตนเองได้แล้ว ยังจะเป็นความเจริญก้าวหน้าในกิจการงานของตนอีกด้วย เพราะขึ้นชื่อว่า คนเราทุกคนจะเป็นข้าราชการเจ้านายอะไรก็ตาม ย่อมชอบคนดี ไม่ชอบคนชั่ว ถ้าเราเป็นคนดีแล้วใครไม่รักก็ช่างมันเถอะ อย่าไปเสียใจมันเลย ขอให้เป็นคนดีอย่างเดียว โลกต้องการแน่